สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูกะเพราเนื้อสับสูตรพริกแห้ง รสชาติจัดจ้านถึงใจ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ จะมีอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อวัวสับ เป็นส่วนของสันนอกนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ใช้มีดสับนะครับ น้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ใบกะเพรา อันนี้ผมใช้ทั้งกะเพราแดงแล้วก็กะเพราบ้านนะครับ เอามาทั้งใบและทั้งดอกเลย ความหอมจะอยู่ที่ดอกด้วยนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบ กรัม กระเทียมสับ สี่สิบ กรัม พริกชี้ฟ้าคั่วบด สองช้อนชา จะให้ความหอมนะครับ แต่ว่าเผ็ดน้อยนะ พริกจินดาแดงคั่วบด หนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ อันนี้เผ็ดมากนะครับ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายตัดรสชาติ ครึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะครับ วอร์มกระทะให้ร้อนนะครับ จากนั้นก็ลดเป็นไฟกลางค่อนอ่อนครับ ใส่น้ำมันลงไป อันนี้ผมใช้น้ำมันหมูนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับไปเลยนะครับ เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะครับ ให้เขาเหลืองขึ้นมานิดนึง ใช้ไฟกลางนะครับ ใช้ไฟกลางเจียวกระเทียม พอกระเทียมเราเริ่มออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ เราก็จะใส่พริกแห้งลงไป เริ่มจากพริกชี้ฟ้าคั่วบดนะครับ พริกจินดาคั่วบด แล้วก็เจียวไปพร้อมกับกระเทียมเลยนะครับ ให้เขาส่งกลิ่นหอมขึ้นมา คั่วจนกว่าเขาจะส่งกลิ่นฉุนขึ้นมานะครับ แต่อย่าให้ไหม้นะ กลิ่นขึ้นมาแล้วครับ กลิ่นฉุนๆเลย ต่อไปใส่เนื้อบดลงไปนะครับ หรือเนื้อสับ ใส่เนื้อสับไปแล้วก็ บี้ให้เขากระจายตัวนะฮะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากับ พริกกระเทียมที่เราเจียวไว้ กลิ่นหอมเตะจมูกมากๆเลยครับ พอเนื้อ พอเนื้อสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะทำการปรุงรสชาติเลยนะครับ เริ่มจากซอสหอยนางรมครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย จากนั้นก็ คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากันดีนะฮะ ให้เครื่องปรุงเราสัมผัสกับความร้อน ใส่เครื่องปรุงไปแล้วเร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับ เพื่อให้เขาส่งกลิ่นหอมแล้วก็ ซึมเข้าเนื้อได้ดีครับ ตรงนี้เราจะผัดให้เนื้อเขาร้อนจัดๆเลยนะครับแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไป แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนิดหน่อยนะครับนิดเดียว ประมาณครึ่งช้อนชา เพื่อให้เขาสีเข้มขึ้นนะครับ เนื้อเราร้อนจัดเลยนะครับตอนนี้ใส่ใบกะเพราลงไปได้เลย ใส่ใบกะเพราไปเนี่ย ต้องใช้ไฟแรงๆเลยนะครับเพื่อไม่ให้ใบกะเพราเขาดำนะต้องให้เขาสุกเร็วที่สุด หอมมากเลยครับใส่ใบกะเพราไปแล้ว ลดไฟลงนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวชิมรสชาตินิดนึง ระวังร้อนนะครับ อืม รสชาติ เข้มสะใจมากครับ แต่ไม่เผ็ดมากครับ ความเผ็ดเนี่ยสามารถปรับ ได้ตามความชอบเลยนะฮะ เสร็จแล้วครับกะเพราเนื้อของเรา เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกัน หอมๆเลยนะครับ หอมกลิ่นเนื้อแล้วก็หอมพริกกระเทียม ใบกะเพราตบท้ายนี่กลิ่นมาเต็ม ขาดไม่ได้เลยนะครับพริกน้ำปลาทานคู่กับ กะเพรา เนื้อสับไข่ดาวเยิ้มๆ น่าทานสุดๆ ลองไปทำทานดูนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ